สวัสดีจ้า พบกับน้องปาล์มคนสวยนะคะวันนี้น้องปาล์มมาอย่างลูก มาอย่างเนาะมาเบิ้งมาเบิ้งพายให้เบิ้งพี่น้องปาล์มมาอย่างมาเบิ้งเออ มาอย่างเนาะ ซองหยังกันนั่น <laughs>
เป็นไหน
อย่างลูก
ฟังอยืนบ่
โอ้ มีอย่างกัน
นี่มาพร้อมเพียงยังหนานะพี่น้อง
มี <laughs> มาเบิดเลยค่ะพี่เอฟครูไก่
มากัน ถึงใจบ่เป็นไหนเนี่ย
ผู้จัดการ
ทุกคน
พี่ต่อ
ไปละเตีย
ไปสายเดินทางปลอดภัยจ้ะบ๊ายบาย
นะ เสื้อสีแดง
ผู้ใดครับโลครับ
ถ้าถึงกับว่าถึงทางแล้ว
มาจากประเทศลาวครับฟังนี้
อ๋อ คนใส
เป็นคนลาวก็เขาขับฝั่งนี้
คนลาวก้อไปเลย
อยู่เฮียนเขาขับฝั่งนี้
เออ แขวงไหน
ลาวก็เหนือเนี่ยเป็นลาวก้อ
เออ
บอกว่าเป็นเนาะ
หาน้องปาล์มกัน
ว่าได้ให้เป็นต้มตุ๋นเขาก็ได้ให้ก็ได้ขับรถกลับเฮียนก็ได้
เราเลย ปาด เฮ็ดหยังนอนี่
มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดี สันวันดีครับพี่น้อง้
โอ ย
ลูกตายมาถอยออกจากร้าน
โอ้
สดๆมันมานไปเลย
น้องมานาออกรถนะคะเด้อมื้อนี้
นี่
เป็นมื้อสันวันดีของอ้ายเพิ่น
ขึ้นหนาเลย งามสีขาว สวย
พ่อปอ สวัสดีค่ะ รู้สึกจังไหนมื้อนี้
นี่สิเทิร์นไปครับก็ได้ดิ
รู้สึกจังไหน
เทิร์นเลยก็ได้ดินั่นน่ะเอามาเทิร์นไปเลยไปพร้อมก็ได้
<laughs> ตื่นเต้นแฮง
เออ
ดาราช่องนี่แหละ ดาราช่องนะคะ วันนี้น่ะ นี่อันนี้
คุณพ่อคะ
อ๋อ
เชิญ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 เข้าไป ครับ
เอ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  อันนี้ของใครนะ
เอา
เอา
แล้วกุญแจรถหนูคันนี้ล่ะ
บอกนะว่า
เอา มีพิโรธ
เอาสรุปเป็น
มันเป็นแต่คนใส่เสียมาของเรามันสีเดียวกันเลยบอเปลี่ยนอยู่ในรถมันว่าเสียตัวนี้
ว่ามันเสียตัวนี้ ก็ต้องมานะครับ มานะครับ
มือสันวันดีแฮงมื้อนี้จ้ะ เมื่อวานเราล้วงลูกบอลแล้วก็อะไรเนาะ เขาลองลูกบอลเขาก็ได้อีหยังกันเนาะ <laughs> แม่นบ่ ตัวใดอะไรก่อน อ๋อตัวนี้ล่ะอ๋อโอเค <laughs> มาแล้ว
ติดต่อมา
ก็ตีแยกไปไหนทาง
เรียนทางไปทาง นะครับคือแบบคือพอ เขาก็หนักที่กับ เวลามานาหอดอายุหอดอะไร ใช่ เรื่อย เรื่อย ฝาก ของ ว่าเอ้า พ่อครับนี่ เออ
บอกแกเราที่เนี่ยไปก่อน ยัง ดูไก่
เออ
ต่อกับบ้าน
จ้างเรา พอเราไม่รู้เราครับไม่แต่เพราะว่านี่ เหตุงาน
เอ้า
เพราะว่า
พ่อไปใส่อ๋อไปเซ็นเอกสารบ่ พามาเนอกไฟแนนซ์พาน่ะเหรอเนาะ
ว่าก็ขอขอบคุณ คอย support
พอลูก มือสั่นวันดีขนาดวันนี้
เอาไปไกลแต่ว่าพี่
บ่ โอ้ยยิ้มบ่หุบเลยมื้อนี้ ยิ้มไม่หุบเลยนะคะคุณวันนี้น่ะ <laughs>
จะฝ่ายเหยียบคันเร่งนะลูกเด้อ
โอ้ขึ้นรถแล้วคือรอแท้ มาดได้เนาะ
เอาพูดเขาเป็นเนาะ
เอ
เออ
ไม่ลอง
อ
นั่งแล้วพอดีไงแล้วคันอื่นไปขึ้นนั่งแล้วบ่เห็นหน้าไม่เห็นแต่ข้อ
เออ
เห็นแต่ซ้ำนี่ไง
อ๋อจบเจือได้ค่ะ
ผู้เลือกรถก็เลือกรถคือแต่พอ
คืน
ฮะ
มาคืน
บ่เป็นหยังค่ะ
บ่ทันได้เฮ็ดประกัน
อย่าป่าเด้อประกาศขึ้นเด้อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แม่ ประกันแม่เบิดแม่บ่ทันได้ไปต่อได้ลูกแม่บ่ทันได้กล้าขึ้นปานใดแนว
แม่นบ่
แม่นมันบ่ทันได้กล้าขึ้นปานใดประกันแม่เมิด ประกันแม่เมิดตัวว่านี่แม่บ่ทันได้กล้าขึ้น
อ่า
สรุปแล้วพอตก ก็ได้มันก็ เข้ามาไปสั้นความไก่ตอนนี้ไก่ อันอยู่ใจอยู่ใจอยู่
มีจะหาจักสิบบ่จ้ะ
ฮะ
มีจะหาจักสิบบ่บ่มีขับรถกลับบ้าน
ขายพวงมาลัยบ่
มีบ่ เออมาไล่บ่จ๊ะมาไล่ของคอไหมบ่เอาบ่ อยากได้ดอกจำปีก็มีจ้ะดอกรักดอกพุดก็มี มะลิแท้มะลิเทียมก็มีนะคะ สนใจไหมคะ ขายพวงมาลัย
จริงจริงจริง
บอกน้องหัวมวนกันไปมื้อนี้ เลย <laughs> เป็นจังไหน
สบายตัว
สวยอยู่เด้ ไม้เท่าไหร่91,000เหรอ อ๋อโอ้แอร์เย็นนะคะแอร์เย็นแฮง ปัดน้ำฝนตรงไหนอ้ายเอ้า ปัดน้ำฝนตรงไหน
ไอ้คือหยังนี่
อันไหนครับสตาร์ทไง
ปิดบ่นี่สตาร์ทปิดมันบ่นี่
แม่น
ใช่สตาร์ท
ยามมันจะเหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ต
ใช่ สตาร์ทมือ
เบรกมือขึ้นบ่
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้าเด้อ คลิปหน้าเราพ้อกันใหม่แต่รับรถเสร็จแล้วเนาะ โอเค บ๊ายบาย